Seed Weekend.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
สวัสดีครับชาว Seed ทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่คนวัยมันนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมดีเจอ้น อัตพงษ์อัตกิจกุลครับ หลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งนะฮะกับช่วงวันหยุดยาว ยาวเหลือเกินนะฮะหลายคนก็คงจะชาร์จแบตกันเต็มที่แล้วนะฮะสำหรับสำหรับตอนนี้นะครับ แต่สำหรับนะฮะคุณผู้ฟังชาว Seed ท่านใดนะครับที่รู้สึกว่ายังไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหนนะฮะอาจจะด้วยติดภารกิจหรืออะไรก็ตามนะครับรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะเออแล้วก็อยากจะหาที่ไหนเอาไว้ hang out หรือว่าไป นั่งเล่นนะฮะกับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวนะครับก็อยากจะหาที่ไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำช่วงหน้าละกันนะครับส่วนคุณฟังชาว Seed ท่านใดนะฮะที่เคยไปที่ไหนมาแล้วนะครับหรือว่ายังคง เที่ยวยังจับจ่ายใช้สอยอยู่นะฮะรู้สึกว่าอยากจะแนะนำนะครับเป็นช่องทางหนึ่งนะฮะที่จะแนะนำให้ชาว Seed ท่านอื่นๆนะครับได้ไปเที่ยวได้ไปลองชิมกันดูนะฮะส่งมาได้เลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะฮะหลายคนก็คงอยากจะหาที่ hang out เนาะเออแต่ไม่รู้ที่ไหนไงนะครับอ่ะต้นชั่วโมงนะฮะผมมีหนึ่งเพลงด้วยนะครับเป็นซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับจาก ทรี ทู วัน นะครับ Dirty Party นะฮะหนึ่งเพลงที่เอาสีสันนะฮะเอา Dubstep เข้ามารวมตัวอ่ารวมด้วยนะฮะฟังแล้วตืดเหลือเกินชอบมากนะฮะเพลงนี้ แล้วก็มีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจาก เอฟ เอ็กซ์ นะฮะกับ Electric Shock นะครับแหมต้นชั่วโมงมาตืดเหลือเกินนะครับแต่ว่าตอนนี้มีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่นะฮะกับ Miss Love นะครับเธอกับฉันและฟ้าที่รู้นะฮะ featuring กับก๊อฟสิงห์เหนือด้วยอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับและนี่คือหนึ่งผลงานใหม่เลยฮะซิงเกิลใหม่เลยนะฮะของพี่ดังคอลเลอร์ <laughs> เอ้ยมันรวมมาได้ยังไงนะฮะเอ้ยฟังดูแล้วพี่ดังพันกรนะฮะมี featuring ด้วยนะฮะกับ Tattoo Color นะฮะยิ่งฟังตอนท้ายนี่เอ้ยเหมือนเอาสองเพลงมา feat รวมกัน งงเลยนะครับอ่ะถือว่าเป็นซิงเกิลใหม่ละกันนะฮะเป็นซิงเกิลที่สามแล้วนะครับจากอัลบั้ม Funista นะครับเพลงสนุกนะฮะที่เป็นการร่วมงานด้วยกันครั้งแรกด้วยนะฮะของพี่ดังพันกรนะครับแล้วก็ Tattoo Color ด้วยวงดนตรีฝีมือดีนะฮะขวัญใจวัยอินดี้เลยนะฮะแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นนะฮะแปลกใจเหมือนกันนะฮะเมื่อสองความสนุกสนานนะฮะได้มาเจอกันจึงทำให้เกิดความสดใหม่ของดนตรีนะฮะที่มาจากส่วนผสมอันเข้มข้นนะฮะของสองเคมีที่ต่างกันเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแนวพ็อป pop mass นะฮะอีกฝั่งของก็อีกฝั่งของ Tattoo Color ก็จะเป็น pop indie เออ ดูแล้วงงนะฮะกับเพลงใหม่นะซิงเกิลใหม่กับเพลงจำนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้นะมีชายบอยด้วยนะฮะจากพลามี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งซิงเกิลใหม่ของมิตู่ภพธรนะครับทุกเมื่อเพื่อเธอแล้วก็เตชินตัวสำรองครับ หลังสปอตนะฮะมีสองเพลงรอคุณอยู่นะฮะมีผลงานเพลงจากเต๋า AF8 ด้วยเพราะเธอคนเดียวนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งวงดนตรีนะฮะกับทันสมัยนะฮะเพลงจากคนที่รอฟังจากชื่อวงแล้วเอ้ยแปลกนะฮะมันเป็นการรวมตัวกันเอ้ยผมยังดูแล้วยังงงเหมือนกันนะฮะเขาบอกเป็นการรวมตัวกันนะฮะจากการพยายามนะฮะผสมผสานดนตรีที่มีความเป็น modern แล้วก็ความเชยของดนตรียุคเก่าด้วยนะฮะในอัตราส่วนที่ลงตัวนะครับจะเพราะขนาดไหนลองไปฟังกันดูนะครับส่วนชาว Seed ท่านใดนะฮะอยากจะแนะนำนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าที่ใดที่อยากจะไป hang out นะครับให้กับชาว Seed ท่านอื่นๆนะฮะได้ไปได้ไปเที่ยวกันบ้างนะครับแนะนำกันมาได้เลย สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับพร้อมเพลงที่คุณอยากฟังด้วย สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนชั่วโมงหน้านะฮะยังคงอยู่กับผมนะครับดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้กลับมาแล้วนะฮะกับต้นชั่วโมงที่สองนะฮะของผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับน้องคนหนึ่งหลังไมค์นะฮะเฮ้ยบอกว่าเอ่อตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้สิ ฝันฝันถึงครับ ฝันถึงพี่อ้นนะฮะบอกว่ากำลังเดินอยู่ในสวนเดินกับพี่ข้าวฟ่าง แล้วมีดีเจวสินกับดีเจดอทเดินด้วยกัน เฮ้ยเราไม่เรามากันสี่คนแบ่งกันเป็นคู่กันอย่างนี้ล่ะ <laughs> มาทำอะไรในสวนนะฮะเออแปลกเหมือนกันนะฮะมาเป็นคู่เลยนะครับเอออาจจะมาพักผ่อนก็ได้นะวันอาทิตย์กับช่วงซีซัน weekend แบบนี้ <laughs> เออแปลกดีเหมือนกันนะฮะเอาเป็นสีสันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะเหมือนเดิมเลยนะฮะสำหรับคุณฟังชาว Seed ท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ไหนโดนเด็ดนะครับตอนนี้เลยนะฮะมีเวลาอาจจะมีร้านร้านเจ๊ฮวยร้านเจ๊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 จิ้งอะไร <laughs> อันไหนอร่อยนะฮะสามารถแนะนำได้เลยนะครับผ่านทาง สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับเผื่อคุณผู้ฟังชาว Seed ท่านไหนนะครับอาจจะอยากหาที่อร่อยไปชิมเออหรือว่าอยากจะหาที่ไป กินยามค่ำคืนไปช้อปปิ้งนะฮะกับครอบครัวนะครับแนะนำมาได้เลยนะฮะ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับต้นชั่วโมงนะฮะผมมีหนึ่งผลงานเพลงใหม่นะฮะจากศิลปินคนนี้ที่ผมชื่นชอบมาก และเพิ่งจบไปสดๆด้วยนะฮะกับ Sonic Attack สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับกับ พี โอ พี นะฮะคนที่ไม่บอกผ่านนะฮะเป็นหนึ่งเพลงที่เป็นการเล่าเรื่องต่อนะฮะจากเพลงคนที่เดินผ่านซึ่งโอ้นาน นานมากเล่าเรื่องนานมากทีเดียวนะครับเลยมีหนึ่งเพลงด้วยที่ไม่ได้เปิดนานแล้วเหมือนกันนะฮะแต่ว่ายังคงเพราะอยู่ตลอดเลยคือจาก Bliss Sonic นะครับเจ้าหญิงคนต่อไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้มีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่นะฮะจากเอ่อจาก Warm Chocolate Series นะฮะกับ Search ครับใครอยากฟังเพลงอะไร สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับกลับมา Seed Weekend กันต่อนะฮะกับผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ท้ายชั่วโมงแล้วนะฮะยังยังมีอีกสองผลงานเพลงรอคุณผู้ฟังอยู่นะฮะมีหนึ่งผลงานเพลงจากพี่กฤษพรรณนานะฮะหรือว่าอดีตสมาชิกวงพรรณนานั่นเองนะฮะกับฟ้าฝนคนเหงานะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงจากสาวตัวเล็กและน่ารักอีกด้วยนะฮะออมสุชานะครับกับหวงห่วงนะครับมีคนเอ่อ เอส เอ็ม เอส มาบอกด้วยนะฮะว่าข้าวเหนียวดำหน้าหมูมากมายป้ายรถเมล์ตรงข้ามหน้าซอยเรดีนนทบุรีขายแค่เอ่อขายแค่เช้าจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นอร่อยจริงจัง นั่นไงมีบอกด้วยนะฮะอร่อยจริงจังนะฮะใครอยู่แถวนั้นอุดหนุนได้นะครับแต่ว่ามันแค่เช้านะครับพรุ่งนี้ก็ไปอุดหนุนได้แล้วกันนะฮะเออถ้าเกิดพูดถึงของกินเนี่ยผมต้องนึกถึงเยาวราชนะ เออ สำหรับผมเนี่ยเป็นเด็กที่เติบโตนะฮะในระแวกหมู่ของ ชุมชนของคนจีนในระแวกนั้นเลยนะฮะก็คงไม่พ้นเยาวราชนะฮะซึ่งบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละนะครับก็พอตกเย็นปุ๊บจำได้เลยป๊าป๊าจะพาไปมีอะไรก็เยาวราชเยาวราชทั้งนั้นเลยนะฮะของกินมากมายนะครับใครก็ตามที่ อยากจะหาสถานที่ไปกินตอนคืนอร่อยด้วยนะฮะได้บรรยากาศ จีนๆนิดนึงนะครับแต่ย้ำจริงๆว่าของเขาเจ๋งจริงอร่อยนะฮะ ผมเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บมากจำได้เลยก๋วยจั๊บในเล็ก มีบอกนิดนึงนะฮะอร่อยเหลือเกินนะฮะใครที่อยากจะลองชิมรสชาติใหม่ๆนะอาจจะไม่ใช่คนละแวกนี้นะลองไปชิมกันได้เลยนะครับต้นชั่วโมงหน้านะฮะผมขอสองสายหน้าไมค์นะครับที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับใครอยากฟังเพลงอะไรนะฮะโทรมาคุยกับผมเลยนะครับจัดให้เต็มที่นะครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้กลับมาแล้วนะฮะกับชั่วโมงสุดท้ายนะฮะกับผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะฮะก่อนที่จะไปลุ้นกันนะครับก็ตอนช่วงสองทุ่มเนาะเออสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะจะมีการลุ้นนะฮะ Seed Chart Top ยี่สิบของเรานะฮะประจำสัปดาห์นะครับว่าจะมีการขยับขึ้นลงยังไงบ้างนี่หลายเพลงนะที่คุณผู้ฟังเชียร์อยู่จะเป็นยังไงนะฮะลุ้นกันได้เลยนะฮะช่วงสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวผมจะมารายงานนะฮะกับดีเจบาร์ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้หนึ่งสายหน้าใหม่สองสายสิบให้หนึ่งสายพร้อมแล้วนะฮะไปคุยเขาเลยสวัสดีครับคุณแอน
สวัสดีค่ะอ้น
สวัสดีครับวันนี้ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าเอ่ย
ค่ะ วันนี้เหรอคะไม่ได้ไปไหนอะค่ะฟังเพลง
อืม แล้วที่หยุด อ๋อพังฟังเพลงยาวๆเลยเนาะ
ค่ะ ใช
อ่ะที่ผ่านมาหยุดไปได้ไปทำบุญเวียนเทียนหรือเปล่าครับ
่ โอ้ไม่ได้ไปเลยอะมันเพลินติดธุระอะค่ะก็เลยไม่ได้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 ไปทำบุญเลยเสียดายเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
เออ ติดธุระนะฮะ โอ้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่ะเพิ่นว่าอาทิตย์หน้ามีทำบุญ
อ่ะ ครับผมแหม
อยู่แล้วแผนไว้แล้วค่ะ
จริงๆทำบุญทำเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วอย่างนี้ก็ไม่ได้พักเลยสิ
เออก็เดี๋ยวหาเวลาพักค่ะ
ครับผม
มีเวลาพักอยู่แล้ว
แหม่
แล้วอ้นล่ะเห็นได้ข่าวเห็นเห็นว่าทวิตไปเที่ยวไม่ใช่หรอ
นั่นไง <laughs> ไปเที่ยวนิดนึงฮะพักผ่อนนิดนึงนะฮะแหมทำงานเยอะนะคุณแอนระวังเงินจะทับนะฮะ
ค่ะ โอ้ยสมพรปากค่ะอ้นเหมือนกันนะจัดตลอดเวลาเลยอ่ะ
<laughs> นะครับ อ่ะ ครับผมขอบคุณมากครับอ่ะตอนนี้อยากฟังเพลงอะไรครับผม
<laughs> อ่าหยุดบอกเลิกกันเสียทีของนิวจิ๋วค่ะ
หยุดบอกเลิกกันเสียทีของนิวจิ๋วนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ
ค่ะ จ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละฮะมาอีกหนึ่งสายเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณเอ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่เอ่ย
<laughs> กำลังรีดผ้าอยู่ค่ะ
หน้ารีดผ้าอยู่ <laughs> วันอาทิตย์นะฮะเตรียมตัวทำงานพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ
อืมตั้งแต่หยุดมาได้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไปค่ะ ไปทำบุญมาเฉย
โอ้ไปทำบุญมาเป็นไงรู้สึกอิ่มบุญเลยนะ
ๆอืม
อิ่มบุญหรือว่าบวมขึ้น <laughs> ช่วงนี้กินกันเยอะมากเลยนะครับอ่ะวันนี้อยากฟังเพลงอะไรครับ
คนบนฟ้าต้องการให้รักของลีเดียกับออฟอะค่ะ
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจัดให้เลยนะฮะตอนนี้เจอคนที่ต้องการให้รักหรือยังครับ
ค่ะ เจอนานแล้วค่ะ
อันน่า มีบอกเจอนานแล้วด้วยสวีทเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
สงสัยไปทำบุญด้วยกันแน่เลย
อืม
ยังไงเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเอาละฮะเราได้สองเพลงแล้วนะครับคนบนฟ้าต้องการให้รักกันนะฮะจากออฟปองศักดิ์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
featuring กับสาวลิเดียนะฮะกับอีกหนึ่งเพลงด้วยหยุดบอกเลิกกันเสียทีจากนิวจิ๋วครับใครอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับหนึ่งเพลงนะฮะจาก Request ของคุณผู้ฟังชาว Seed นะครับคนในฝันนะฮะจาก มิสเตอร์ Team นะครับก่อนหน้านี้นะฮะมีฮันนีมูนด้วยจากฟลัวนะครับ featuring กับนาเดียนะครับแล้วก็คำไหนจาก Root the Star หลังสปอร์ตนะฮะผมขอสองสายหน้าไมค์เหมือนเดิมนะฮะที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับโทรมาเลยนะฮะอยากฟังเพลงอะไรจัดมา กลับมาซีซัส Weekend กันต่อนะครับตอนนี้สองสายหน้าไมค์ของเราพร้อมแล้วนะฮะไปคุยกับเขาเขาเลยสวัสดีครับคุณหลิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่เอ่ย
พักผ่อนค่ะ
พักผ่อนค่ะ สบายใจเชียวเลยนะฮะอ่ะคุณหลินครับตั้งแต่หยุดมานี่ได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
ไม่ได้ไปไหนเลยทำการบ้านหรือเปล่า ใช่ไหม
ก็ทำอยู่ค่ะ
ทำอยู่เนาะปกติเวลาช่วงหยุดอาจารย์ไปเลยไม่รู้ชอบสั่งการบ้านเยอะๆเหมือนรู้ว่าเด็กจะหยุดยาวเนาะอ่ะ
ค่ะ
คุณลินครับอยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
เลิกกันเถอะของ Dolly Project ค่ะ
เฮ้ย เลิกกันเถอะกำลังเศร้าอยู่หรือเปล่า ไม่เศร้าเนาะเออ <laughs> เอาไงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคจบเป็นหนึ่งสายแล้วนะฮะมาหนึ่งสายเลยดีกว่านะฮะสวัสดีครับคุณแอม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับผม
อ๋อ คุยโทรศัพท์กับน้องอ้นอยู่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เหมือนโดนฆ่ากลางอากาศ ถามมาตอบเลยนะฮะอ่ะคุณแอมครับตั้งแต่หยุดมานี่ได้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเอ่ย
อ๋อเที่ยวค่ะเที่ยวอสมทค่ะ
อสมทชัดเลยฮะตอนนี้ยังอยู่อสมทอยู่หรือเปล่า
อืมก็ต้องลงมาดูอะนะ
อันน่ะชัดเลยนะครับอ่ะคุณแอมอยากฟังเพลงอะไรครับผม
อยากฟังเพลงเพื่อนในฝันค่ะ
เพื่อนในฝันของปานธนพรนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลอยลงไปข้างล่างแล้วกัน
โอเคได้แต่ขอหลังไมค์ก่อนนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่าได้มาสองเพลงแล้วนะฮะเพื่อนในฝันจากพาอ่าปานธนพรนะครับแล้วก็เลิกกันเถอะจาก Dolly Project นะครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับส่งเข้ามาได้เลยครับมันสุดๆกันไปเลยนะฮะกับ Havana Brown นะฮะซึ่งเพลงนี้ featuring กับ Pitbull ด้วยนะฮะกับ We Run the Night นะครับก่อนหน้านี้มี Southside นะครับกับ Why About Baby นะฮะเออแล้วยังมีหนึ่งเพลงนะครับจาก เจ วาย Park นะฮะซึ่งครั้งนี้มา duet นะครับ with Gain นะฮะกับ Someone Else นะครับเพลงนี้ถ้าดู เอ็ม วี เซ็กซี่มากมากบอกไว้ก่อนเลยนะครับ มีคนบอกมาด้วยนะวันหยุดไปเดินที่สยามค่ะแล้วก็บางคนก็บอกไม่ได้ไปเลยค่ะทำงานบ้านอยู่ที่บ้านชิลๆฟัง Seed ด้วยเจ๋งเหลือเกินตบมือให้เลยนะครับน่ารักมาก มีคนขอเพลงมาเยอะแยะเลยนะฮะชั่วโมงนี้เปิดไม่ไหวจริงๆนะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอผัดไปเป็นชั่วโมงหน้าละกันเดี๋ยวจะไล่อ่านข้อความบางข้อความให้ละกันนะครับเอ่อสอบวันแรกนะฮะเฟิร์นเป็นกำลังใจให้เสมอนะฮะรักแกนนะเอ่อนะรักจาก ค่ะโอเคค่ะจัดให้แล้วนะครับยังไงถ้าเกิดว่าอยากฟังเพลงอะไรขอกันมาได้เยอะเลย สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับเดี๋ยวดีเจมินจะมารอนะฮะอยู่เป็นเพื่อนครูฟังกันต่อเลยสามชั่วโมงเต็มนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนช่วงสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะเราจะมาอัปเดตกันนะครับ Seed Chart Top ยี่สิบของเรานะฮะอันดับจะมีการขึ้นลงยังไงหรือว่าคงที่หรือเปล่านะฮะหรือว่าเพลงนะครับเพลงไหนที่คุณคอยเชียร์คอยให้กำลังใจศิลปินคนไหนที่คุณชื่นชอบนะฮะจะมีการไต่ชาร์ตยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเจอกับ DJ บาร์ด้วยนะครับสองคนจัดด้วยกันเลยสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะเจอกันแน่นอนนะฮะตอนนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ